จะอยู่เลยมึง
อ้าว
เอาละครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ เฮ้ยสงสัยจะแย่
เออกูไม่เกี่ยวกูเป็นนักรักไม่ใช่นักรบ
มึงยังไงอะ
ไม่ยุ่ง
ไอ้ไหนเขามึงไอ้เพื่อนชั่วไอ้เพื่อนเลวกูนึกเลยมึงเป็นคนแบบนี้มึงทำได้ยังไงพ่อกูตาเลี้ยงมึงให้ข้าวให้น้ำให้มึงใส่มึงทุก
โอ้โห เป็นชุด
กล้าว่ากูอย่างนั้นเหรอตาย
อย่างแต่ไม่คนนั้นมันเหลือ
โอ้
โอ้โห
เฮ้ย
ตายซะมั้ง
ตายแล้วหรือไง
ยังไม่ตายเหรอหายใจไม่ทัน
เฮ้ย เฮ้ย
ลุกลง
เฮ้เดี๋ยวไม่ตายง่ายหรอกเว้ยนี่เมื่อกูสู้มึงไม่ได้กูด่ามึงได้ไอ้เพื่อนชั่วไอ้เพื่อนเลวกูนึกเลยกูเป็นคนดีแต่มึง
เออ
ตาก็บอกจริงๆเลยไอ้นี่เลย
โอ้โห มึงว่ากูสกปรกใช่ไหมน้ำลายกูเนี่ยยังสะอาดกว่าใจมึงอีกใจมึงดำใจมึงจะเหลืองนะ
ตาย เฮ้ย
เออระวังด้วยเฮ้ย
อ่ะ นอนดีๆ
หายเดี๋ยวทางนู้นก็นึกว่าใบหวยหรอก
ตายแล้วหรือไงฮะ
แต่หวยสุดที่รักน่าเล่นเลย
ตายหรือยังวะ
ยังไม่ตายเลยแต่หายใจไม่ทัน
ปลุกมันขึ้นมาสิ
ลุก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 
เจ้าไพร เราแต่ขมือ เห็นว่าเจ้า ทำไมวะ
อะไรเลยชุดมัน
เป็นคนไร้การศึกษา อยากแต่หาเรื่องนะ
มึงไม่ด่ากูเหรอ
แต่เราจะปล่อยเจ้าไป แต่ก่อนที่เราใช้ขมือจะปล่อยมึงไปแล้วก็ขอฟันปากพุทธทีแต่ว่าไอ้ไพ่
เฮ้ย
เออ
อย่า
เอ้ย
โอ้ยอย่า
โอ้เก่งเลยอ่ะ เก่งมาก
โอ้ย ถูกฟันปาก เจ็บปวด เจ็บปวด จวนขาดใจ โอ้มันทำโอ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้
เฮ้ย เขายังไม่ได้ฟันปากมึงเลย ยังไม่ทันฟันมึงเลยนู่นพ่อมึงก็มารับปากเขาไว้นู่น
โอ้
ไงเจ็บมากไหม
พ่อจ๋า พ่อดูสิ
โอ้พ่อมึงไอ้ตูดกับพุงทักกันเลยนะ แจ่ม
ไอ้แทงข้าเมืองอ๋อ
รับ
มึงเก่งใช่ไหม ฮะคิดมึงเก่งใช่ไหมแต่แทงข้าเมือง
เออ
เฮ้ยมึงจะทำลายมึงจะทำลาย
จับมีดนะจับมีดนะมีดนะ
มึงจะทำลาย มึงแน่ใช่ไหม ถ้าเกิดมึงคิดมึงแน่แล้วก็ มึงเจอกับพ่อกูนี่
มึงรู้ว่าเก่ง
มันแกล้งหนูพ่อการมันเฮ้ย ไอ้บ้านกูพี่เพลิน
เฮ้ยเฮ้ย
นี่กูนึกว่าเสือหรือสิงที่แท้คือ